สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเมนูกุ้งที่เซียนปังปอนตกมาให้นะคะ ฟรีนะคะ วันนี้เราจะทำเมนู กุ้งหมักเหล้าทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันงานะคะสองทัพพีนะคะ น้ำมันงานะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะสองทัพพียี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอาตามที่ คุณคุณชอบกันนะคะ น้ำมันหอยสองทัพพีนะคะ ตามด้วย ผงปรุงรสนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะหนึ่งทัพพีค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ เติมน้ำตาลไปครึ่งทัพพีนะคะ ตามด้วยเหล้าหนึ่งทัพพีนะคะเหล้าจีนนะคะ ถึงจะเข้ากับน้ำมันงานะคะ เราไม่บอกยี่ห้อหรอกเพราะว่าเราซื้อมาแพง คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากัน กุ้งนี่เราทำมาแล้วนะคะ แต่เราไม่เอาหัวออก เพราะว่า เรากลัวมันจะแตกกระจายนะคะ ปิดฝา ที่สำคัญนะคะ ไปใส่ฟรีซนะคะหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่ว่า น้ำปรุงที่เราหมักไปนะคะ จะได้เข้ากันนะคะ เราก็มาเตรียมกระเทียมพริกรากผักชีนะคะพริกไทยเรายังไม่ต้องใส่นะคะ เราปั่นเลยค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ปั่นเลยค่ะ แล้วก็เรามาทอดในกระทะนะคะ ให้เหลืองแล้วก็หอมนะคะ เอากุ้งที่ได้หนึ่งชั่วโมงที่หมักมานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขอขอแนะนำนะคะว่าอย่าคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละนะคะ เอาละเหลืองละ ค่อยๆกลับกุ้งทีละตัวนะคะ ใจเย็นๆกลับใช้วิธีกลับกุ้งเอานะคะ โรยด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยเพิ่มความหอมไปอีก หอมอีก เหล้าพริกไทยน้ำมันงานี่ก็หอมอยู่แล้ว น้ำมันหอยก็หอมอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราจะทนไม่ไหวแล้ว ทนกลิ่นความหอมไม่ไหวแล้ว ราดน้ำบ้านเราชอบผักชีโรยหน้านะคะ เสร็จพิธีเตรียมกินค่ะเตรียมกิน ขอบคุณเซียนปังปอนนะคะ ที่ส่งกุ้งมานะคะ